สวัสดีครับ กลับมาพบกับเหินฟ้านะฮะ กับการรีวิวอัลบั้มนะครับของสาวๆ Girls'genertion เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะฮะจะมารีวิวนะครับอัลบั้มที่บอกได้เลยว่าเป็นแนวสายลับนะครับ นั่นก็คืออัลบั้ม Hoot นี่นะฮะ นี่นี่นี่ Hoot นะครับ อันนี้ก็ได้มาเหมือนเดิมครับ เป็นมือสองนะครับไปได้มา สาเหตุที่ต้องซื้ออัลบั้มนี้นะครับ จริงๆก็อยากอยากเก็บไว้ทุกอัลบั้มนะฮะ แต่แบบไม่ได้ซีเรียสว่าของเกาหลีของไทยหรือแบบอะไรยังไง แค่อยากเก็บเป็นที่ระลึกนะครับ ด้วยเหตุผลที่เราเราก็รู้กันนะครับว่าปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้นเนาะ แต่ว่าเราก็ให้กำลังใจกันนะครับ โซวอนสู้ๆนะครับ ก็เก็บเป็นที่ระลึกนะฮะ ก็ไปได้มือสองมา แต่มันมีเหตุผลครับว่าทำเล่มนี้จริงๆของไม่ครบด้วย จริงๆขาดสติกเกอร์ไป ซึ่งจริงๆมันจะมีแผ่นสติกเกอร์เป็นกลมๆของแต่ละคนอยู่นะฮะ แต่ที่ซื้ออัลบั้มนี้เพราะมันมีเหตุผลนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมต้องเป็นต้องเป็นชิ้นนี้ ทำไมไม่เอาอัลบั้มที่มันมีของครบๆนะฮะ เอา random card ออกก่อนนะครับ แต่อันนี้มี random card นะฮะ ไม่มีแค่สติกเกอร์เท่านั้นเอง โอเค สำหรับอัลบั้มนี้นะฮะ ก็เป็นมินิอัลบั้มที่สามนั่นเองนะครับ ของ Girls'genertion ก็คือ Hoot นะฮะ Hoot นะครับ เออเนี่ย สติกเกอร์ สติกเกอร์ สติกเกอร์จะเป็นแบบนี้นะครับ สติกเกอร์จะเป็นแบบนี้ ซึ่งผมไม่มีนะ ด้านข้างก็จะมีตัวหนังสือเล็กๆนะฮะ เขียนอยู่ นี่คือด้านข้างอัลบั้มนะครับ ด้านหน้าก็จะมีฟลอยด์ด้วย แล้วก็จะเขียนชื่อเพลงนะฮะ ชื่อเพลง Hoot นะครับ Miss Track My Best Friend Make Up แล้วก็ Snowish นะฮะ ตรงนี้เป็นเลขเก้าด้วยนะครับ ซ่อนไว้เนียนมาก ตรงนี้นางก็ยืนท่าโพสกันในชุดสาวยิงปืนหรืออะไรเงี้ย หนึ่งคนหนึ่งสีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูปหญิงสาวอยู่ด้วย ให้เดาหุ่น ถ้าให้เดาหุ่นนะครับ น่าจะเป็นทิฟฟานี่ หรือไม่ก็ซูยอง ใช่ ตรงนี้ก็เขียนว่า Hoot นะครับ โอเค ไปดูด้านในกัน ด้านในนะฮะ เปิดเข้ามา ก็จะเจอกับภาพสมาชิกห้าคนนะครับ ยืนอยู่ นี่นี่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆภาพปก เหมือนภาพปกเลย จริงตัวเนี้ย อัลบั้มนี้พิเศษตรงมันสามารถฉีกออกไปเป็นโฟโต้การ์ดได้นะครับ จะมีรอยประอยู่ด้วย เปิดมาโอเค ก็จะมีรูปเงาของทั้งเก้าคนนะครับ แบบนี้ แหมโอเค ไปหน้าถัดไปกันนะครับ คนแรกฮะ ทิฟฟานี่ ทิฟฟานี่นะฮะ นี่ก็มีรายชื่อเพลงด้านนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพของสมาชิก ซึ่งด้านหลังก็จะเป็น เอ่อ ถ้าคนที่สะสมการ์ดเขาจะบอกว่าเนี้ยเป็น Hoot สีนะครับ ก็คือจะเป็น เอ่อ background เป็นสี อีกอันนึงก็จะเป็นขาวดำ ซึ่งก็จะมีออกมาเป็น photocard ด้วย photocard อัลบั้มนี้นะฮะ จะมีทั้งหมด สิบแปด แบบ สิบแปด แบบเลยนะครับ อ่า ถัดมาคือเจสสิก้านะครับ เจสสิก้าสีนะ แล้วก็มีเจสสิก้าขาวดำ นี่ แล้วก็เป็นโซยอนนะครับ โซยอนเป็นสีขาวกับเวอร์ชั่นขาวดำแบบนี้ ซันนี่ สีม่วง นี่นะครับ ขาวดำก็จะใส่หมวกขนๆแบบนี้ แล้วก็ฮโยยอนยิงธนูนะครับ ฮโยยอนมาแบบสีเขียวอ่อง อ่า อันนี้คือขาวดำ และแทยอนครับ ชุดเหลือง อ่า กับขาวดำ อู้ยุนอา ท่าโพส ท่าโพสไม่ธรรมดานะครับ จากนั้นก็ขาวดำ ยูริ ยูริ ควานยูริ ควานยูริ นะครับ ก็มีขาวดำ อ่า ซูยอง ก็มีซูยองขาวดำ อันนี้ก็เป็นภาพสมาชิกอีกสี่คนที่เหลือ และแผ่นซีดีอยู่ไหน เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นมีแผ่นซีดีเลย แผ่นซีดีอยู่ตรงนี้ครับ ฟังนี่ออกมา ก็จะเป็นลายจุดนะครับ ซึ่งแผ่นซีดีก็จะมีรูป รูปของทุกคนอยู่ด้วย นี่ แผ่นซีดี Hoot นะครับ โอเค สำหรับสาเหตุทำไมต้องซื้ออัลบั้มเล่มนี้ออกมา เพราะ photocard ครับ photocard ที่ผมอยากได้และตามหาอยู่นะฮะ ซึ่งรู้สึกว่ามันสวยและเหมาะที่เก็บสะสม และพูดเลยว่าเป็นเมนผมด้วย นั่นคือยุนอาครับ อิมยุนอานั่นเอง เป็น photocard ที่แบบสวยเนี่ยเห็นไหม ผมชอบยุนอาที่แบบยุนอาทำผมแบบนี้นะฮะ มันดูแบบ เอ่อ เปิดโหงวเฮ้ง เปิดเหม่งนะครับ แล้วก็องค์ประกอบการถือปืนนู่นนี่นั่น ตลอดจนชุดที่ใส่อ่ะ มัน มันสวยนะครับ ก็เลยอยากได้ ด้านหลังก็จะเป็นลายเซ็นนี่ Girls'genertion ยุนอานะครับ ยุนอาโซยอชิเดนี่ นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะฮะ การรีวิวอัลบั้ม Hoot ของผม ซึ่งปกติจะมีสติกเกอร์ สติกเกอร์ก็แบบนี้แหละ ไม่มีอะไรนะครับ เป็นแบบนี้เลย แต่สามารถลอกออกมาแล้วก็ไปติดได้นะครับ วันนี้การรีวิวอัลบั้ม Hoot ของผมนะครับ ก็จบ เพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคนไหนได้การ์ดใครนะฮะ หรือมีอัลบั้มไหนเป็นของสะสมอยู่ ก็มาเม้นบอกกันได้นะครับ ใครที่กดติดตามก็ขอบคุณมากนะฮะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ การรีวิวอัลบั้ม Hoot แบบนี้ จบลงเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในคลิปถัดไป วันนี้บ๊ายบายครับ